อายีลายีรับ ครับ อันนี้คนละ
กินอุ้ยดูน้องทำหน้าส
ธรรมดานี่คือมาลายโอ้
ิ
ย
ไอ้ป๊าป๊าดูมันใกล้มาก ว้ายอุ้ยระวังระวัง
จ้าเอ๋จ้า
อยู่นู่นเห็นไหมตัวใหญ่มาก โอ้โห
ไหนคะ มามามาไปดูช้าง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสามคนนะคะพี่โอน้องลิง
สามคนเหรอ
โอ เอ็น Story ค่ะ
<laughs> เย่เย่วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะคะ
อืม
อยู่ที่อยุธยาไลออนปาร์คนะคะ
อ๋อ
ก็คือเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะทุกคน
อืมครับผมวันนี้เราจะพาเด็กน้อยเข้าไปดูสัตว์ข้างในนะเขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
อืม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอเคนะคะ
ไปเลย
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออ่า
ตั๋ว
บัตรตั๋วเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตั๋วจะราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่จะกี่บาทครับ
สำหรับจุดจำหน่ายบัตรนะคะ ทุกคนก็เขาก็จะมีค่าเข้านะ ก็คือผู้ใหญ่เนี่ยคนละร้อยห้าสิบแล้วก็เด็กเนี่ยคนละห้าสิบบาทนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่า ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้ตั๋วมาแล้วก็คือแต่ว่าถ้าเป็นน้องเชอรินอ่ะเด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะเข้าฟรี
ครับผม เข้าฟรีว้ายคนนี้ไม่เสีย่ตังค์เข้าเหรอ
ใช ไม่เสียไม่เสียค่ะ
จะเป็นจุด
สองคนค่ะ จุดแรกนะคะทุกคนเป็นจุดทางเข้าเนาะเดินเข้ามาก็จะเห็นเจ้าหงน้อยนะคะ เจ้าหงสีขาวๆเชอรินกลัวไหม ก็คือจุดเนี้ยมีให้อาหารหงส์ด้วยนะคะทุกคนฮัลโหลเวลาเจอเพื่อนทำไงคะเวลาเจอเจ้าหงส์ทำไง ไฮ
ไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปดีกว่า
โอเค ถัดมานะคะเขาจะมีให้ถ่ายรูปกับยีราฟด้วยนะซึ่งอันนี้จะแบบถ่ายแบบใกล้ๆเลยนะคะทุกคนก็แต่ว่าค่าถ่ายรูปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่ะจุดถัดไปเป็นอะไรคะอันนั้นเป็นลิงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลิงกันดีกว่า จุดถัดมาเป็นอะไรคะเป็นเจ้าอะไรจุดถัดมาเป็นเจ้าลิง อุ้ย
ไปลินไปดูลิงจอ
ไปดูลิงจ่อๆปะ ลิงจ่อๆอู้อุ๊บ จ่อจ่อ ทักทายลิงทำไงคะบอกว่าห้าระวังสัตว์กัดนะเราอย่าอย่าเอามือไปจับตรงกรงนะคะเพราะว่าเจ้าลิงเนี่ยสามารถที่จะกัดได้นะคะทุกคนอุ้ยดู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 สิ อี อันนี้เป็นชะนีแก้มขาวนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าตรงไปเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงช้างนะคะ มีคาปิบาร่านะคะ การแสดงจระเข้ด้วย แล้วก็มีให้อาหารจระเข้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดถัดไป โอ้ จุดนี้นะคะ ทุกคน สิงโตขาว สิงโตนะคะ เสือโคร่งอยู่ด้วยกันแต่ว่า
นี่ไงนี่ไงมันนอนอยู่นู่นไงเชลินเห็นไหม
โอ้โหเยอะมาก ทำไมน้องดูเชื่องจังเลยอะ เชลีนเห็นไหมน่า เห็นไหม เหมือนเจ้าปังปังที่บ้านปะ เหมือนเจ้าเหมียวเหมียวไหมคะ จุดนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นสิงโตขาวนะคะ เสือโคร่งลายไลเกอร์นะคะ ก็คืออยู่รวมกันเลย น้องดูเชื่องมากเลยอะดูสิ น้องดูนอนเหมือนแบบแมวที่บ้านเลยอะ จุดนี้นะคะจะเป็นงูอัลปาก้าฮิปโป ไก่ฟ้าช้างกวางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าน้อง ปลาม้านะคะ คือคือน้องแบบจ้องหน้าเลยนะเมื่อกี้ จ้องหน้าเชอรินแบบว่าเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย ถัดมานะคะ เป็นเจ้าอัลปาก้านะ เป็นไงอัลปาก้าน่ารักไหมลูก กินอะไรอ่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้า โอ้ยเชอรินเหงื่อแตกแล้วอ่ะ นี่คือเจ้าลิง Red Face Spider นะคะ มันก็จะชอบแบบปีนป่ายหน่อยเชอรินดู มันปีน โหเชอรินดูมันโหนเชอดู อันนี้ถัดมานะคะ คือเจ้านกเรียนะ อันนี้คือห้ามจับกรงนะ
พ่อแม่ที่พาเด็กๆมาระวังนะตรงเนี้ยคือถ้าเอามือไปปุ๊บมันนกมันอาจจะจิกได้นะ
อ่า
มันมองหน้าเชอรินเหรอ เราไปดูคาปิบาร่ากันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้อาหารคาปิบาร่ากันอันนี้คือผู้ใหญ่ท่านละห้าสิบบาทแต่ว่าเชอรินไม่เสียไป ไหนไหนไหนคาปิบาร่าอยู่ไหนโอ้ตัวใหญ่มาก นู่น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  คาปีโอ้หนูตัวใหญ่มากเชอริน อ่า
ให้อาหารน้องอิ่มแล้วนะ
อืมคือตัวเนี้ยคือเป็นคาปิบาร่านะฮะแต่ว่าพอนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับนี่น้องก็จะอิ่ม <laughs> งอมงอมงอม เออ เห็นไหมให้อาหารชิ เออดูพี่เขาก็อาหารให้เห็นไหม มีคาปิบาร่าตัวน้อยด้วย เฮ้ยเจอ มีคาปิบาร่า baby เฮ้ยคาปิบาร่า baby นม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  เออ อร่อยไหมเชลินถามอร่อยไหม baby <laughs> อ่ากินนะ อืมปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเออ
เก่งมาก
โอเคไปไปฝั่งนี้บ้างเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีเร็ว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 โอ้เชอรินเอาอาหารให้เร็วเร็วคาปิบาร่ารออยู่ เออให้ให้ให้ อ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกให้ตัวอื่นบ้างตัวอื่นบ้าง เออ เออเออปล่อยเลยลูกให้ก็อย่างนี้สิเชอรินให้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะคาปิบาร่าเอากินปล่อยตัวนู้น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  อ่าปล่อยเลยเออ ก็จุดนี้จะเป็นจุดที่ให้อาหารคาปิบาร่านะ พวกน้องๆน่ารักมากเลยนะฮะเราก็ซื้อแครอทให้นะครับ ให้ป้อนให้หมดเลยนี่หมดแล้ว
ก็คือเด็กให้อาหารน้องได้นะ เพราะว่าปกติเชอรินอาจจะกลัวสัตว์นะคะ
ใช่ ใช่
ไม่กล้าให้แต่ว่าน้องคาปิบาร่าเนี่ยเชอรินกล้าให้อาหารสัตว์ด้วยนะ
อืม อืม ครับคือน้องเชื่องมากนะครับคือแบบพวกเด็กๆที่เข้ามาคือแบบได้อยู่แบบใกล้ชิดเลยนะดูดูนู่นนะ เห็นไหม
น้ำค่ะหนูใช่แล้ว
ใกล้ชิดเลยแนะนำว่า ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับก็คืออาจจะต้องพกร่มมาด้วยนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบายเอา ไป อันนี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะขึ้นไปชมพวกน้องฮิปโปกันนะครับ ไหนนู่นนู่นเชอฮิปโปอยู่นู่นเห็นไหมตัวใหญ่มาก โอ้ อืมตัวใหญ่มากนู่นเห็นไหมทุกคน ฮิปโปดำน้ำอยู่นู่น นี่ตัวนี้ก็หนึ่งตัวเนี่ยดำน้ำอยู่ ที่จริงที่เนี่ยสัตว์เยอะนะ
เยอะ
เยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะแต่ว่าเราอาจจะดูแบบไม่ครบไม่ทั่ว
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแออัดนะเพราะว่าปกติไปที่อื่นอ่ะค่อนข้างจะแออัดคนเยอะเลยแต่อันเนี้ยคือพื้นที่
ใช่ใช่ อืมครับ อันนี้อีกสถานีหนึ่งอันนี้จะเป็นสถานีที่เป็นจระเข้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ
จระเข้
ตรงเนี้ยเด็กๆนะครับ ผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาต้องระวังนะอุ้มลูกหลานนะครับ อย่าปล่อยให้เขาเดินไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยว รองทงรองเท้าอะไรก็อย่ายอมนะ ป่าไปดูกันเชลินไป โอ้เออ อ่าฮะโอ้ นี่โอ้ยข้างล่างไหมฮะ โหจระเข้เต็มเลยตัวใหญ่มาก โอ้จระเข้ตัวใหญ่มาก จะเป็นฝั่งของจระเข้ที่เป็นน้ำเค็มนะครับเยอะมากน่ากลัวนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่อันนี้เป็นจระเข้ที่เป็นของ พวกจระเข้น้ำจืดนะครับโอ้โหทุกคนดูดูข้างล่างเห็นไหม โอ้ เป็นลิงกลัวไหม
เชลินบอกว่ามัมมัม
มามัมเหรอ
อืมมัมมัม
มามัมจระเข้เหรอ
ไม่ใช่จระเข้มัมมัม
มามัมจระเข้กลัวจระเข้ไหมคะ
กลัวไหม
กลัวไหมทำหน้าจระเข้ทำหน้าไง
หมุน
หมุน คือถ้าเข้ามาจุดตรงนี้นะก็คือผู้ปกครองต้องดูแลลูกหลานให้ดีๆนะครับอันตรายมากนะครับ
ใช่ มา ไปไหนคะ มามามาไปดูช้าง มามาระวัง อย่าจับกรงนะ
ทำหน้าเหมือนจอสิ หนูมิเชลินทำหน้าเหมือนจอหน่อย
ทำหน้าเหมือนจอ
เหงอจอ
อันนี้ต่อไปเราจะพาน้องเชอรินไปดูอูฐเพราะว่าเชอรินเคยเห็นแต่ในหนังสือใช่ไหมที่เชอรินชอบแบบอู๋ฐนะคะ
อูด อ อใช่ใช่เชลินเคยเห็นในตัวหนังสือ
เดี๋ยวพาไปดูตัวจริงว่า
นี่ ตัวจริงของอูฐเป็นยังไง
เจ้าอูฐจะเป็นยังไง นี่ไงอูฐที่เชอรินเห็นในในหนังสือลูก
อูฐโอ้
อันนี้ตัวอะไรคะ
อูฐ
เชอเชอ อันนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรลูก
ไอ้ป๊าป๊าดูมันใกล้มาก
โอ้ย มาเราจะให้อาหารอูฐกันนะนี่จะได้อูฐอูฐ
ว้า
อันนี้กินไม่ได้ค่ะมามาโอ
เว้ย ว้ายอุ้ยระวังระวัง
้ ย
มันใกล้มาก
อ่ะอูฐอูฐอูฐ
น้องหิวใช่ไหมเนี่ยน้องหิวใช่ไหม
ไอ้ยะ หิว
ว้ายมันแทบจะหอมแก้มได้เลยนะเชอริน
เง เง เง
อ่ามันตลกอ่ะ มาแล้วไง นี่ไงหมาที่หนูเจอมาแล้วไง
มาแล้วไง อุดอุดอุด
อุ้ย เว้ยระวังระวัง ว้าปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ เนี่ยสัตว์เยอะมากครับเนี่ยปลาช่อนอเมซอนยังมีเลยทุกคน นี่เขาให้อาหารปลาหารปลาช่อนดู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 
ว้าย
อือให้อาหารปลาช่อน
อ่ะสถานีถัดไป
อือหือ
เราจะไปเป็นจุดสุดท้ายนั่นก็คือยีราฟนะคะ
อืมซึ่งอะที่เนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยคือเด่นที่สุดก็คือเป็นพวกยีราฟนะ
อืม
ที่นักท่องเที่ยวจะพาลูกแล้วก็พาเด็กๆเข้าไปดูกันใช่
มาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ตรงนี้มีม้าลายด้วยม้าลายม้าลาย
โว้
ม้าลาย ม้าคือมา
อะไรร้องไงคะลูก ฮะกินอุ้ยดูน้องทำหน้าส
เมื่อกี้ม้าธรรมดาอันนี้คือม้าลายโอ้ว้า
ิ
ย
อุ้ย
ฮะ
<laughs> ทำหน้าใหม่สิ เจ้าม้าลาย
ม้าอิ่มแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูยีราฟกันดีกว่าเชลินชอบร้องเพลงอะไรนะ
ครับ
ยีราฟคอยาวว้ายมัน
ยา ว ยาวยาวยาว
ตามไปดูยีราฟกัน
เฮ้ย ไปไปดู โอเคจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เราให้อาหารยีราฟนะครับนู่นเห็นไหมฮะนักท่องเที่ยวเต็มเลยป่ะป่ะ เดี๋ยวพาไปให้อาหารยีราฟดีกว่า เดี๋ยวให้น้องชิลินไปให้อาหารยีราฟนะครับ ก็ถ้าใครอยากถ่ายรูปกับยีราฟนะครับก็คือนี่เขาจะถ่ายรูปเหมือนนักท่องเที่ยวนะครับถ่ายรูปกับนี่ยีราฟแบบเนี้ยหนึ่งครั้งหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผมก็พาเป็นกลุ่มเป็นคณะอย่างนี้ได้เลยนี่เขาจะได้ให้อาหารยีราฟแบบใกล้ชิดเลยคนดูว่ายีราฟยีราฟ นี่เชลินให้อาหารยีราฟ อะไรไหนไหนให้อาหารยีราฟยีราฟจือ
มาเชลินให้เชลินให้
เป็นไงบ้างคะ
สนุกไหมคะ
เออโอเคก็วันเนี้ยคือเอาจริงอะมันกว้างมากครับคืออ่าสวนสัตว์ที่เนี่ยเนาะที่อยุธยา
สนุกไหม กว้างมากช้างเราก็ไม่ได้ไปดูเพราะว่าเหมือนแบบเราเลยจุดมาแล้วนะแล้วก็
ใช่ใช่
คือแบบสัตว์เยอะนะคะทุกคนแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีจุดให้อาหารทุกจุดเลยนะก็จะเป็นเซตละห้าสิบบาท
ครับ ใช่สัตว์เยอะแยะมากมายมากนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าว่ามีสัตว์อะไรบ้างหรือว่าจะไปดูอะไรสามารถวางแผนก่อนเข้าไปดูในเพจเขาได้เนาะเพจชื่ออะไรนะ
ใช่ เพจอยุธยาLion Park นะคะ
อืมครับผมพาลูกหลานนะครับพวกน้องๆเข้ามาดูเด็กๆชอบแน่นอนนะครับที่เนี่ยคืออีกอย่างหนึ่งเขามีสถานที่ให้เรานั่งพักนั่งให้หายเหนื่อยเนาะ
ใช
เออ่มีน้ำให้กินมีห้องน้ำให้เข้าสบายนะครับแล้วก็สถานที่สะอาด
แล้วก็ที่นี่อ่ะแล้วก็ที่เนี่ยหนิงชอบอย่างหนึ่งคือราคาไม่แพงทุกคนค่าเข้าค่าเข้าแล้วก็ไม่มีค่ารถอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีแค่แบบค่าให้อาหารสัตว์ถือว่า
ใช่ ใช่
ราคาค่อนข้างย่อมเยาก็สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เราพยายามจะหาสถานที่ที่แบบพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวนะแล้วก็วันนี้ขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย
ใช่ บายบายเชลินบายบาย เอฟ ซี ด้วยบายบา ย ไว้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายจุ๊บๆด้วย
จุ๊บๆด้วย จุ๊บๆด้วย
จุ๊บนี้ด้วย
โอเค
อืม
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ